มาค่ะ มาทำน้ำขนมจีนกันค่ะ ขั้นตอนนี้ยายก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่กระชายลงไป ตะไคร้ค่ะ ยายหั่นลง อันนี้เป็นข่านะ ข่า นี่ค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไป เพราะเดี๋ยวเราจะช้อนขึ้นมาตำมาบดเหมือนเดิมค่ะ พริก เป็นพริกแห้งนะคะ หอมแดงนะคะ ยายชอบกระเทียมค่ะ ยายใส่ลงไปด้วย ให้ได้รสชาติของสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวต้มไปค่ะ ต้มให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เอามาบดหรือเอามาตำเสร็จแล้วเรายายก็จะช้อนออกมาปั่นเลยนะคะยายไม่ตำยายปั่นเอาเลย เพราะมันจะละเอียดดีค่ะ
นี่เป็นขาไก่ที่ยายต้มให้เดือดนะคะ แล้วเทน้ำทิ้ง ล้างให้สะอาดแล้วก็ตัดเล็บค่ะ จากนั้นเราเอามาต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะใส่พวกเครื่องแกงนะคะ
นี่ค่ะ ยายก็จะใส่เครื่องที่ยายปั่นลงไปนะคะ โอ้เข้มข้นมาก ยายก็จะเอาน้ำจากในนี้แหละค่ะ มาล้างเครื่องปั่นยาย นี่ค่ะ พอใส่เครื่องแกงแล้วใช่ไหมคะ ยายก็จะให้เขาเดือดขึ้นมา แล้วก็เราก็จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะ พอใส่เครื่องแกงเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ก่อนอื่นยายก็จะใส่ชูรสเดนมาร์ก เพื่อความนัวค่ะ ไม่เยอะไม่เยอะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาปลาร้า น้ำปลาค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ อย่าเปิด <coughs> อย่าไฟก็จะไม่แรงนะคะ ตอนที่ใส่ปลาร้าเนี่ย เพราะเดี๋ยวสมาชิกในบ้านจะ สลบสลายกัน <laughs> ยิ่งตอนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนอยู่เปิดหน้าต่างยังไม่ค่อยได้ ต้องใช้ไฟนุ่มๆนวลๆนะคะ ใครอยู่ต่างประเทศนะ จากนั้นยายก็จะเอาเศษปลาร้าค่ะ ที่กรองได้แล้วเนี่ย ทิ้งลง แล้วก็ห่อเป็นขยะค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เหม็น ไม่ให้ขยะบ้านยายเหม็นนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ปลากระป๋องยายซื้อมาตุน อันนี้100 บาทนะคะ 21 โคน 100 บาท ได้6กระป๋อง เอ้ย ได้3กระป๋อง ยายซื้อมา200 บาทค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อร่อยมากค่ะ รสชาติไม่เปรี้ยวมาก ยายชอบ นี่ ก็จะมาใส่ในครก ใส่ไป2กระป๋องพอค่ะ ตำให้แค่เขาละเอียดก็พอแล้วค่ะ ก็จะมาใส่ ในหม้อที่ว่าเราปรุงแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำยา ปลากระป๋องน้ำยาป่าค่ะ คราวนี้ยายก็จะใส่ใบมะกรูดเพิ่มค่ะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นค่ะ ปิดฝาไป เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอยายเห็นว่า ขาไก่เห็นไหมคะ เขาทะลุ ล่นขึ้นมาเนี่ย นั่นก็คือเขาสุกเขาเปื่อยแล้วนะคะ ไปกินกันได้แล้วค่ะ
ginpaithairang สวัสดีค่ะ Hello everybody มาค่ะ มากินกันเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ เดี๋ยวยายให้ดู ขนมจีนนะคะ ขนมจีนก็จะเป็นแบบนี้ ขนมจีนเวียดนาม ถุงนี้15โคน 75 บาท ช่วงเนี้ย ใส่พริกก่อนเด้อ ค่ะอัปเดตข่าวก็ไม่มีอะไรค่ะช่วงนี้ก็ยังติดกันเรื่อยๆแต่ว่า ยอดคนตายก็ไม่ได้เพิ่มนะคะเท่าไหร่ วันนี้ไม่เห็นเขาแจ้งก็ยังตาย1คนที่ว่าอายุ80แต่ว่า คือยายบอกไปเมื่อวานนี้สำหรับคนที่อายุไม่มากนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงนั้นก็คือเป็นโรคปอดหรืออะไรเงี้ยจะอันตรายมากเลยจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ ค่อนข้างติดสูงเพราะว่ายายได้ข่าวว่าที่เดนมาร์กน่ะ มีผัวเมียคู่หนึ่งไปเที่ยวอิตาลี ผัวน่ะเป็นโรคปอดอายุ49ใช่ไหมคะอายุ49เป็นโรคปอดเมียก็อายุก็45ไปด้วยกันแต่ว่าผัวน่ะ สามีน่ะได้นอนโรงพยาบาลแต่เมียไม่เป็นอะไร ยายก็เลยว่าแปลกใจแสดงว่าเมียเนี่ยปกติแต่สามีน่ะเป็นโรคปอดแบบว่าเรื้อรังมานานแล้วแบบเป็นปอดที่ไม่ค่อยแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ยายก็ได้ข่าวอย่างนั้น แต่ก็จริงๆอ่ะใครที่เป็นโรคปอดความเสี่ยงเขาจะสูงนะ สูงมากเลยอ่ะ อย่างสมมติใครสูบบุหรี่แล้วหมอบอกว่าคุณเป็นโรคปอดนะนั่นแหละ เรียบร้อย มาค่ะมากินกันยายก็จะมาอัปเดตไปเรื่อยๆฉะนั้นไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าแก่แต่ถ้ามีโรคนะคะโรคประจำตัวหรือบางคนภูมิต้านทานไม่เยอะจะโดน ไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุ80นะคะอายุ29 30เงี้ยถ้าภูมิต้านทานไม่เยอะไม่หลับไม่นอนเล่นแต่เกมอะระวังเด้อ ครูเด็กน้อย จริงๆค่ะ ผัก อันฟันฟ้า คนถามยายมาเยอะเหมือนถั่วงอก ผักชีลาว ต้นหอม ถั่วสตอ ผักสลัดรวมค่ะ อันนี้กินได้ ถั่วลันเตาอร่อย อย่าลงวิธีทำให้ด้วยนะคะ สูตรใครสูตรมัน <laughs> รสชาติจะเหมือนถั่วงอกค่ะ อร่อยและมีประโยชน์ โกรทฮอร์โมนสูง พวกอะไรที่งอกๆนะคะ โกรทฮอร์โมนก็จะสูง ต้นผักชีไม่ค่อยหอมค่ะ จะไม่หอมเหมือนบ้านเรา แต่ผักชีที่นี่แพงนะคะ <coughs> แพงมากๆเลย เอ้า พริกป่นยายคือเผ็ดอะ ยายป่นมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็มาแช่ช่องแข็งไว้ <laughs> จะดูจะเข้าได้ไหม <laughs> มองไม่เห็น ว่ามีอะไรไม่รู้สึกเลยค่ะ ตั้งแต่แก่มาเนี่ยไม่รู้สึกเลยเลยติดรอบปาก คิดถึงเหมือนกันนะเดี๋ยวยายจะไปทำอ่อม อยากได้ไปทำอ่อม ลื่น ฝรั่งก็ถามนะคะ ฝรั่งที่บ้าน ถามว่า เพราะอะไรถึงกิน เพราะว่า ทำไมถึงกินอันนี้ มันมีเนื้อตรงไหน <coughs> เขาไม่รู้ค่ะ ว่ามันมีคอลลาเจน อาหารอย่างอื่นตอบได้หมดค่ะ ยกเว้นอันนี้ ที่ตอบไม่ได้เหตุผลคือไม่มีเนื้อกินทำไม กินตรงไหนมัน <laughs> แล้วก็อายเขามากเวลากินเมนูเนี้ย ใจตรงที่ว่า เวลาเขานั่งอยู่ด้วยยายจะไม่ค่อยกินถ้ากินด้วยกันเนี่ย ก็คือจะต้องมีกระดาษทิชชู่มาวางไว้ หรือหาอะไรมากั้นเพื่อที่จะไม่ให้เขาเห็นแบบ อย่างเงี้ย <laughs> วางอยู่ ถึงอยู่ด้วยกันมานานก็ยังเขินอยู่ค่ะ น้ำก็จะข้นสีสวยเนาะ เวลาใช้ปลากระป๋อง ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะ ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศ มีแต่ความนัวอร่อย <coughs> หอมกระชาย มันกินผักไม่ลงแล้ว แก้วไข่แก้วมัน <laughs> ขวดไข่ขวดมันนะคะที่บ้าน แล้วเจอกับยายได้ใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ